สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาประกาศรับซื้อ เหรียญอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงสูงสุดถึงเหรียญละ ห้าพัน บาทกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดนะครับ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ จะได้หามาขายได้ถูกต้องนะครับ หากว่าชมคลิปแบบรีข้ามหรือว่าชมคลิปไม่ถึง สิบ วินาที เพื่อนๆจะ ไม่เข้าใจนะครับว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ จะเป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้บนหน้าจอก่อนนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ไอ ดี ไลน์ และก็ คิว อาร์ Code Line นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็มาเข้าเรื่องนะครับ เหรียญภาพแรกภาพตัวอย่างที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหลังของเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ทางด้านหลังของเหรียญก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ และก็ทางด้านหน้าของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญนะครับ แต่ถ้าว่าเป็นแบบภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอยังเป็นแบบหาง่ายอยู่นะครับ แบบหาง่ายจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ถ้าว่าเป็นแบบหาง่ายนั้น ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ยังไม่มีราคานะครับ เพราะว่าหาง่ายอยู่นะครับ ส่วนแบบที่ผมจะรับซื้อนั้น ชมภาพครับ เห็นไหมครับ ก็ชมตามภาพเลยนะครับ ผมจะไม่อธิบายเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็เป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้น เป็นแบบหมุนเวียนนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ ถ้าสภาพสวยๆใหม่วิ้งนะครับ ไม่ถึงกับว่าเป็นเหรียญสภาพ ยู เอ็น ซี นะครับ ขอแค่สวยๆงดงามนะครับ ผมให้เหรียญละ ห้าพัน บาทนะครับ แต่ถ้าสภาพหย่อนสวยนะครับ ราคาก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ เหรียญแบบนี้นะครับ พูดกันว่ามีการผลิตผิดบล็อกออกมาจริงนะครับ ผมจึงอยากได้นะครับ ก็เลยมาประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ ที่จริงแล้วก็เคยประกาศรับซื้อบ่อยแล้วนะครับ เป็นเหรียญยอดฮิตสำหรับผมที่ผมประกาศรับซื้อบ่อยนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้นะครับ จึงมาประกาศรับซื้อซ้ำอีกทีนะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ชมตามภาพเป็นหลักเลยนะครับ ต้องเป็นเหรียญแบบภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญนั้นเป็นเหรียญชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์รุ่นกาญจนาภิเษกปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า แต่ว่าทางด้านหน้าของเหรียญนั้น เป็นแบบหมุนเวียนนะครับ แบบนี้ผมถึงจะรับซื้อนะครับถ้าว่าเป็นเหรียญรุ่นกาญจนาภิเษกปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ชนิดราคา ห้าสิบ สตางค์แบบหาง่าย ผมยังไม่รับซื้อนะครับ ผมก็ได้อธิบายไปแล้วคงจะเข้าใจนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ ก็ส่งรูปมาประเมินราคาได้เลยนะครับ